นายอำเภอแก่งคอยเร่งแก้ไขปัญหาแมลงวันยกทัพบุกชาวบ้าน ชาวบ้านหนองน้อยเดือดร้อนหนัก สิบ ปีไม่มีวันสิ้นสุด ต้องกางมุ้งกินข้าว ชาวบ้านลั่นปิดฟาร์ม แก้ไขก่อนค่อยเปิด วันที่ สามสิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ปัญหาฝูงแมลงวันที่ยกทัพบุกชาวบ้านหมู่ สาม บ้านหนองน้อย ตำบลสองคอน อำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรี ยังคงเป็นปัญหาที่ชาวบ้านต้องทนทุกข์ และแบกรับภาระมาอย่างยาวนานถึง สิบ ปี โดยชาวบ้านหลายคนต้องใช้ชีวิตในสภาพที่คล้ายกับอยู่ในคอกสัตว์ ไม่สามารถทำกิจวัตรประจำวันได้อย่างปกติ เนื่องจากฝูงแมลงวันจำนวนมาก บินตอมอาหารและแพร่เชื้อโรค ทำให้ต้องกางมุ้งกินข้าวเพื่อหลีกเลี่ยงการสัมผัสแมลงวัน และการติดเชื้อที่มากับมัน ชาวบ้านเรียกร้องการแก้ไขจากฟาร์มไก่ที่เป็นต้นเหตุ หลายคนในชุมชนต่างเชื่อว่าแหล่งที่มาของปัญหานี้มาจากฟาร์มไก่ขนาดใหญ่ที่ตั้งอยู่ในพื้นที่ ซึ่งเมื่อกลางเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา เกิดเหตุไฟฟ้าดับในฟาร์ม ทำให้ไก่จำนวนมากตายยกฟาร์ม ซากไก่ที่ไม่ได้รับการฝังกลบอย่างเหมาะสม กลายเป็นแหล่งเพาะพันธุ์แมลงวันจำนวนมหาศาล ส่งผลให้ชาวบ้านต้องทนทุกข์จากฝูงแมลงวันที่ยิ่งเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ต่อมาในวันนี้การประชุมระหว่างชาวบ้านและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง และฟาร์มไก่ได้มีขึ้น หลังจากที่ชาวบ้านร้องเรียนถึงปัญหานี้ นายจิรัญชัยอาทิตย์นพชัย นายอำเภอแก่งคอย จึงได้เร่งสั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ได้แก่ ปศุสัตว์อำเภอแก่งคอย และสาธารณสุขอำเภอแก่งคอย องค์การบริหารส่วนตำบลสองคอน องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านธาตุ ลงพื้นที่ตรวจสอบฟาร์มไก่แก่งคอย ห้า บริษัท แหลมทองจำกัด ที่เป็นต้นเหตุของปัญหาฝูงแมลงวัน พร้อมทั้งจัดประชุมที่ศูนย์การเรียนรู้ชุมชนหมู่ที่ สาม ตำบลสองคอน เพื่อให้ชาวบ้านมีโอกาสแสดงความคิดเห็น และซักถามข้อสงสัยจากตัวแทนของฟาร์มไก่ การประชุมครั้งนี้มีชาวบ้านจากตำบลสองคอน และตำบลบ้านธาตุร่วมรับฟังการชี้แจงจากตัวแทนของฟาร์มไก่กว่า หนึ่งร้อย คน ซึ่งในระหว่างการประชุม ชาวบ้านได้เรียกร้องให้มีการปิดฟาร์มไก่ชั่วคราว จนกว่าจะแก้ไขปัญหาฝูงแมลงวันให้เรียบร้อยก่อน หลังจากนั้นจึงค่อยดำเนินการต่อ ตัวแทนจากฟาร์มไก่ได้ชี้แจงว่าได้ดำเนินการฉีดพ่นยาตามคำแนะนำของปศุสัตว์ และปรับปรุงการจัดการภายในฟาร์มเพื่อป้องกันการเกิดปัญหาซ้ำซ้อน แต่การชี้แจงดังกล่าวก็ยังไม่สามารถยุติข้อเรียกร้องจากชาวบ้าน ที่ต้องการการแก้ไขที่รวดเร็วและยั่งยืน นายอำเภอแก่งคอยชี้แจงแผนการแก้ไข นายจิรันชัยอาทิตย์นพชัย นายอำเภอแก่งคอย ได้กล่าวถึงความคืบหน้าในการแก้ไขปัญหาว่า เราจะเร่งดำเนินการแก้ไขปัญหาที่เกิดจากการตายของไก่ในฟาร์ม ซึ่งเป็นสาเหตุหลักที่ทำให้แมลงวันบุกจนกระทบกับชุมชน นายจิรันชัยยังได้ให้คำมั่นว่า การดำเนินการแก้ไขจะต้องเป็นกระบวนการที่มีการตรวจสอบและบังคับใช้กฎหมายอย่างจริงจัง เริ่มตั้งแต่การตักเตือนและดำเนินการตามขั้นตอนทางกฎหมาย เพื่อไม่ให้ปัญหาซ้ำซ้อนในอนาคต แม้ว่าในเบื้องต้นจะมีมาตรการที่ได้รับการดำเนินการไปแล้ว แต่ชาวบ้านก็ยังมีความกังวลเกี่ยวกับความต่อเนื่องในการแก้ไขปัญหานี้ในระยะยาว ชุมชนต่างหวังว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะมีการตรวจสอบและติดตามผลการดำเนินการอย่างจริงจัง เพื่อไม่ให้ปัญหาฝูงแมลงวันมากลับมาสร้างความเดือดร้อนให้กับชุมชนในอนาคต ชาวบ้านในพื้นที่ยังคงหวังว่าจะได้รับการแก้ไขปัญหาที่ตรงจุดและยั่งยืน โดยคำนึงถึงสุขภาพและความเป็นอยู่ที่ดีของทุกคนในชุมชน พร้อมทั้งมุ่งหวังให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องจัดการปัญหานี้อย่างเต็มที่ เพื่อไม่ให้ความทุกข์ยากของพวกเขากลายเป็นปัญหาที่เรื้อรังไปอีกนาน สุประวีบุญทิคำรายงาน
เวลามาเลยครับ นัดเวลาว่าท่านจะใช้เวลาแก้ไขเนี่ยกี่วันกี่เดือนครับก็ก็ขอให้ทางทางบริษัทได้ได้ หาวิธีการแก้ไขของ
แก้ไข การกำจัดแมลงวัน ที่ฟาร์มเราต้องปฏิบัติ แล้วก็ทำให้เพิ่มมากขึ้นก็คือ อันที่หนึ่งจะเป็นเรื่องของการเอ่อ ฆ่าแมลงวันนะครับ เพิ่มขึ้นนะครับ หลังจากเราจับไก่ออกหมดแล้วเนี่ย นะครับ เราจะทำการพ่นฆ่าแมลงวันในครั้งที่หนึ่งนะครับ ครับฉีดพ่นบนมูลไก่นะครับ ให้ทั่วนะครับ บริเวณภายในเล้าแล้วเราก็จะปิดเล้าไว้สามวันนะครับ ในการลาดพื้นเล้าแล้วก็รอบโรงเรือนเลี้ยงไก่ เพื่อเป็นการฆ่า ไข่แมลงวันครับ ที่เป็นต้นตอนะครับ ที่ทำให้เกิดแมลงวันเพิ่มขึ้น ขั้นตอนต่อไปก็คือเราจะทำการหว่านปูนขาวนะครับ บนพื้นเล้า ก่อนที่เราจะนำแกลบเข้านะครับ อันนี้เป็นการป้องกัน ไม่ให้แมลงวันนะครับ ไปไข่ นะครับ เพิ่มมากขึ้น ก่อนที่เราจะเข้าไก่เนี่ย ครับ เราจะทำการฉีดพ่นยาฆ่าแมลงวันอีกหนึ่งรอบเป็นรอบที่สามนะครับ และในระหว่างการเลี้ยงนะครับ เราจะมีการวางยาเบื่อแมลงวันภายในในโรงเรือนเลี้ยงไก่ โดยใส่ถาดนะครับแขวนไว้ภายในเล้าเพื่อกำจัดแมลงวันครับในระยะเวลาที่เราเลี้ยงไก่จนถึง สี่สิบสอง วัน ก่อนที่เราจะจับไก่ออก
นะครับทำกันมากี่ปีแล้วนะครับทุกอย่างเป็นทฤษฎีนะครับแต่การปฏิบัติจริงๆนะครับตอนนี้ชาวบ้านได้รับความเดือดร้อน ตอนนี้ผมไม่โทษฟาร์มแล้ว เพราะฟาร์มก็ทำมาแก้ไขมาตลอดมา ผมสงสัยผู้ที่มีอำนาจในการดูแลควบคุมฟาร์มนะครับ คุณปล่อยไว้กี่ปีแล้ว
ครับปลัดทสองคอนประเด็นที่ท่านถามถ้ากรณีอำนาจหน้าที่อบตนะครับ หน้าที่อบตในเรื่องของการควบคุมเกี่ยวกับเรื่องนี้คือการใช้พรบหนึ่งพรบการสาธารณสุข
การอนุญาตให้มีเลี้ยงอะไรต่างๆเนี่ยอันนี้เป็นอำนาจปศุสัตว์นะครับนั้นในส่วนของอบตก็จะประมาณนี้นะครับขอบคุณครับ
ขออนุญาตสวัสดี พี่น้อง ประชาชนในพื้นที่นะฮะตำบลสองคอนทุกท่านนะครับ ผมขออนุญาตแนะนำตัวนะฮะผมนายรัฐชัยชาโพปศุสัตว์อำเภอแก่งคอยนะครับ ก็ปัญหาที่เกิดขึ้น นะฮะในวัน ในห่วง ตั้งแต่วันที่แปดที่ผ่านมานะครับ จะถามว่าการ ดำเนินกิจกรรมของฟาร์มเนี่ยมันมีผลกระทบ ที่ผ่านมาผมผมยอมรับนะว่ามีการดำเนินการที่ส่งผลกระทบต่อพี่น้องประชาชนอย่างรุนแรงนะฮะไม่เรื่องของแมลงวันนะครับ ได้รับข่าวเบื้องต้นก็ได้ออกมาสำรวจนะครับว่าฟาร์มมีข้อผิดพลาดหรือบกพร่องยังไงนะครับทางท่านนายอำเภอเองท่านก็ได้ ให้โทรศัพท์ถึงผมโดยตรงนะฮะว่าในฐานะคือว่าผมอาจจะการกำกับดูแลฟาร์มเนี่ยในเรื่องของการอนุญาตให้เลี้ยงหรือการอนุญาตให้เดินเคลื่อนย้ายสัตว์อ่ะในในสัตว์ปีกเนี่ยทั้งทั้งอำเภอเนี่ยก็คือเป็นหน้าที่ของผมนะฮะปศุสัตว์นะฮะในการที่ควบคุมตามพระราชบัญญัติโรคระบาดสัตว์นะครับตามเงื่อนไขที่กรมกำหนดนะครับ แต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นน่ะเป็นเหตุ ผมก็ได้มารับฟังทาง หน่วยงาน หลายๆส่วนนะฮะทั้งผู้นำชุมชนทั้งฟาร์มทั้งชาวบ้านนะฮะได้ออกไป ไปดูในรัศมีห้ากิโลในพื้นที่นะฮะ ปรากฏก็มีข้อเท็จจริงนะฮะเรื่องแมลงวันที่หนาแน่นนะครับแล้วไม่ได้หมายความว่าที่ผ่านมาไม่มี ท่านอดีตท่านกำนันท่านก็เคยเรียนผมหลายรอบนะฮะในเรื่องแมลงวันในพื้นที่ในตำบลสองคอน นะฮะได้รับฟังปัญหานะฮะอีกครั้งหนึ่งผมเองก็เพิ่งย้ายมาโดยตำแหน่ง ได้ไม่ถึงสามปีนะครับเองผมก็ได้ได้ตระหนักเรื่องข้อมูลเรื่องหาทางช่วยแก้ไข นะฮะให้ให้ให้เกิดการรับรู้นะฮะแล้วก็สร้างการรับรู้นะฮะในเรื่องนี้เป็นอย่างมากนะครับอันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่ ผมเองในฐานะปศุสัตว์จะถามว่า เป็นผู้อนุญาตโดยตรงไหม นะครับ อย่างท่านปลัดท้องถิ่นได้พูดเบื้องต้นเนี่ยการอนุญาตในการทำกิจกรรมฟาร์มเนี่ยก็อยู่ที่ทางท้องถิ่น แต่อนุญาตมาตรฐานฟาร์มเนี่ยกรมปศุสัตว์เป็นผู้มีหน้าที่อนุญาต รวมทั้งอนุญาตในการ เลี้ยงในการดูแลกิจกรรมของฟาร์มให้บรรลุแล้วก็แล้วก็ได้ไม่ไม่พบผลกระทบต่อพี่น้องประชาชนอยู่แล้วรับผิดชอบในเรื่องของการ ใส่ใจในรายละเอียดในการดูแลนะครับแมลงวันเนี่ย ต้องแยกกันนะครับว่ากฎหมายพรบสาธารณสุขสามสิบห้าเนี่ย โดยสถานะแล้วกลิ่นแมลงวันนี้เป็นเรื่องของทางด้านท้องถิ่น หรือทางด้านสาธารณสุขอำเภอ ที่เขาต้องมาควบคุมเรื่องแมลงวัน แต่นี้เราต้องร่วมมือกันหลายๆฝ่ายนะฮะในการที่จะดูแลในข้อกฎหมายนะครับ ผมเห็นว่าเรา เรามาหาทางออกร่วมกันนะฮะในเรื่องตรงนี้นะครับ แล้วก็คิดว่ามันต้องมีทางออกนะครับ ผมผมรับรับทราบและรับข้อมูลมาตลอดนะฮะก็ก็อยากจะชี้แจงพี่น้องทุกคนนะครับ ให้ทราบในรายละเอียดตรงนี้เช่นกันนะครับ แต่แต่ว่าเรื่องการแก้ไขปัญหาเมื่อ วันที่ ยี่สิบแปด ที่ผ่านมาเนี่ยทางท่านนายอำเภอได้ประสานตัวกับผมมา แล้วก็รวมทั้งท่านปลัด ดำรงธรรมนะให้ลงพื้นที่ด่วน เพราะว่ามีข้อมูลเรื่องของข้อมูลข่าวต่างๆ อาจจะอาจจะต้องต้องมาดูข้อมูลเงื่อนไข ทีนี้มามาดูแล้วเนี่ย ผมพบข้อบกพร่องหลายประการ นะฮะในเรื่องของฟาร์ม อันนี้ผมก็ติงอย่างรุนแรงเหมือนกันใช้คำว่ารุนแรงเพราะว่า ถ้าท่านทำไม่ถูกต้องหรือเงื่อนไขที่ไม่ดีเนี่ย มันก็จะกระทบพี่น้องอีกคราวต่อไป การเลี้ยงสัตว์ในคราวหน้าเนี่ย ผมอาจจะไม่อนุญาตก็ได้ นะครับ อันนี้ก็หลายท่านก็ต้องต้องเห็นด้วยนะครับผมอยากจะ มีข้อมูลอยากให้ท่านท่านท่านปลัดได้ชี้แจงก่อนนะครับ เรื่องตรงนี้ว่าสิ่งที่เรามาวันก่อนเนี่ยเราเราได้มีการหาข้อมูลกันยังไงนะฮะแล้วก็จะได้เป็นข้อชี้ทางให้ทุกท่านได้ สร้าง การรับรู้แล้วก็แก้ไขปัญหาร่วมกันนะครับขออนุญาตปลัดได้ชี้แจงเป็นนิดหนึ่งครับ
ตอนนี้ ฟาร์มจับไก่หมดแล้วนะครับรวมทั้งมูลไก่เนี่ยขนเรียบร้อยแล้ว นะครับ ก็ เอ็ม โอ ยู ที่ทำเนี่ยมันเป็นเรื่องของการเลี้ยงไก่รุ่นต่อไปซึ่งก่อนเลี้ยงบริษัทก็ต้องทำ ตามที่เราบันทึกตกลงเอาไว้หนึ่งสามสี่ห้าหนึ่งสามสี่สี่ข้อ นะครับรวมทั้งนะครับซึ่งทางฟาร์มบอกว่า มันมีแมงวันส่วนหนึ่งอาจจะปัญหาเรื่องไก่ตาย เนื่องจากไฟดับ นะครับซึ่งฟาร์มมีเครื่องปั่นไฟไหมครับ เครื่องปั่นไฟได้เคยทดสอบไหมครับ ทดสอบปีละกี่หนครับ เพราะไฟมันดับแล้วก็โอเคละอันนั้นเป็นเรื่องของของไฟฟ้านะครับเราไปควบคุมไม่ได้นะครับแต่ท่านเลี้ยงไก่เยอะๆนะครับท่านมีเครื่องปั่นไฟท่านบอกว่าปั่นไม่ทัน นะครับผมจบช่างไฟฟ้าเหมือนกันแต่ผมขอเข้าไปดูระบบปั่นไฟของท่าน ว่าท่านปั่นอย่างไรไฟดับกี่นาทีเครื่องปั่นถึงติด นะครับเอาเอาอย่างนี้เลยนะครับเพราะฉะนั้น เพื่อให้การแก้ไขปัญหาถูกจุดนะครับแล้วก็เดี๋ยวให้ทางน้อง ปอมาร์คนะครับซึ่งเข้ามาประชุมที่วันที่ยี่สิบแปดได้อ่าน รายละเอียดของข้อตกลงสี่ข้อซึ่งบริษัทจะต้องปฏิบัติก่อนเลี้ยงไก่รุ่นต่อไปวันที่
ผมเป็นปลัดอำเภอศูนย์ดำรงธรรมนะครับ ก็ในวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ คณะผู้ตรวจสอบครับ มีข้อเสนอแนะให้ฟาร์มไก่ แหลมทองดำเนินการดังนี้นะครับ ก็ ได้ยินได้ยินไหมครับ ครับครับ ข้อที่หนึ่งนะครับ ในช่วงระหว่างพักเล้าไก่ ไก่ลงในเล้าไก่ ทุกๆเล้าไก่เพิ่มเติมเข้าไปอีกครับ จากที่เคย ลงเท่านี้เราเพิ่มจำนวนเข้าไปอีก เพื่อให้เกิดการควบคุมที่ดีขึ้นครับ แล้วก็ ข้อที่สองนะครับ ในระหว่างที่ครับ ในระหว่างที่ไก่มีอายุได้ยี่สิบวันนะครับ ให้ฟาร์มครับโรยยาเบื่อไก่ ยาเบื่อแมลงวันนะครับ ก็คือตัวยาไฟดาวเบสครับ ให้ครอบคลุมพื้นที่ทุกทุกๆเล้าไก่ให้เพิ่มมากขึ้นครับ แล้วก็ก่อนก่อนจะถึงวันจับไก่ครับ ให้รายงานผลการดำเนินการให้กับทางปศุสัตว์ทราบทุกๆเจ็ดวัน
สี่ข้อนี้ก่อนลงไก่ท่านทำวันไหนท่านทำปฏิทินมาแจ้งมาทางท่านปศุสัตว์ จะเป็นท่านนายอำเภอหรือผมนะครับทางปศุสัตว์ทางผู้แทนทางท้องถิ่นนะครับในฐานะเจ้าพนักงานสาธารณสุข แล้วก็ผู้แทนของชาวบ้านผมขออย่างน้อยสามคนแล้วกัน ทำไหมนะครับเครื่องเครื่องปั่นไฟซ่อมหรือยัง นะครับถ้าตัดไฟภูมิภาคปุ๊บเครื่องปั่นปั่นเลยไหมหรือต้องรอหนึ่งชั่วโมงตามที่เขาว่าถึงจะปั่น นะครับเอาแบบนี้ไหม
ขอเรียนปัญหาและไทม์ไลน์ที่มันเกิดเหตุแบบนี้เป็นขั้นเป็นตอนนะครับว่าเมื่อกลางเดือนพฤษภานะครับผมได้รับเรื่อง ว่ามีไก่ตายซึ่งเมื่อกี้ทางบริษัทได้จะพูดแล้วแหละ ครับผมก็เข้าไปดูเหตุการณ์โดยแจ้งท่านปศุสัตว์อำเภอครับเข้าไปดูเหตุการณ์ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมานะครับอันนี้เหตุที่อำเภอรู้ครั้งแรก ถูกไหมครับพอรู้ครั้งแรกนะครับผมก็แจ้งทางปศุสัตว์อำเภอครับเข้าไปดู พอทางปศุสัตว์อำเภอเข้าไปดูแล้วครับก็ประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อแก้ไขปัญหา และหลังจากนั้นก็ทราบว่ามีแมลงวันครับ จากฟาร์มเนี่ยครับออกมารบกวนอีก ก็เข้าไปตรวจสอบอีกเมื่อวันที่ ยี่สิบแปดครับ แล้วทางผู้ใหญ่บ้านก็มีหนังสือไปว่าวันนี้เราจะมารับฟังความคิดเห็นซึ่งกันและกัน ว่าแมงวันที่ทางบริษัทดำเนินการเนี่ยครับแก้ไขปัญหาไปถึงไหนแล้ว และมีผลเป็นประการใดวันนี้ก็จะมารับฟังว่าหลังจากที่เราไปสร้างมาตรการหรือ ไปแจ้งให้โรงงานเนี่ยครับดำเนินการแก้ไขปัญหาเนี่ยมันดีขึ้นหรือเปล่า ครับ วันนี้เรามาฟังกันอย่างนี้ก่อนนะครับ เราอย่ามาถกเถียงกันไม่ได้ไม่ได้เกิดไม่ได้เกิดประโยชน์ครับแต่เราจะมารับฟังปัญหาจากพวกท่านถ้าท่านบอกว่าแมลงวันยังไม่ดีขึ้น ก็จะให้ทางโรงงานนะครับทำมาตรการหรือว่าแก้ไขปัญหาให้เร็วขึ้นและก็ให้มันดีขึ้น โอเคไหมครับ
ไม่ดีขึ้นครับนาย
ครับอ่าไม่ดีขึ้นเดี๋ยวก่อนนะครับเดี๋ยวลุงชื่ออะไรครับลุกเลยครับ
ผมมาอยู่เนี่ยผมเกิดที่นี่ครับ พามาอยู่นี่ประมาณสามสิบกว่าปีครับ ก็มีสิ่งรบกวนตลอดครับไปดูที่ที่พระที่วัดต้องกางมุ้งฉันข้าวคนป่วย คนติดเตียงก็ต้องเอามุ้งไปกางตลอดร้อนก็ร้อนไม่มีแอร์จะไปเปิดให้ลูกหลานเขา ก็เอามุ้งมากางเปิดพัดลม
อ่าโอเคครับ
ครับผม
ครับคือตั้งแต่กลางเดือนจนถึงวันนี้ ดีขึ้นใช่ไหมครับ
ไม่ดีครับ
ลดลดลงบ้างอย่างครับแมงวัน
ยังเลยครับเมื่อวานนี้ก็ยังเต็มอยู่วันนี้ก็ยังมีอยู่ครับ
ครับ
ลองเอารถ
อ่าท่านอื่นครับท่านอื่นครับ
ไปครับ ขับรถเอา
ที่แมงวันมีมีมีอยู่ที่นี่ สี่สิบกว่าปีแล้วค่ะ
ชื่ออะไรครับขออนุญาตครับ
บรรจงวงทองดีค่ะ
อะไรนะครับ
บรรจงวงทองดีค่ะ
บรรจงวงทองดี
ค่ะ
ครับหมู่ไหนตำบลไหนครับ
หมู่สามตำบลสองคอนค่ะ
ครับ สองคอน ครับ ปัญหานี้มันเกิดมากี่ปีแล้วครับ
สี่สิบกว่าปีแล้ว
อ่าครับตอนนี้ คือที่ผมประสบปัญหาและผมรับทราบปัญหาเนี่ยผมนำเรียนทุกท่านแล้วว่าผมเจอเมื่อประมาณกลางเดือน ไปละเลยเรื่องปัญหาของชาวบ้านเลยนะครับตั้งแต่ผมมาอยู่แก่งคอยเนี่ยผมได้รีบแจ้งปศุสัตว์อำเภอถามท่านปศุสัตว์อำเภอได้เลยครับวันนั้นผมแจ้งท่านปศุสัตว์อำเภอตอนกลางคืนถูกไหมครับพอทราบเหตุเนี่ยผมรีบแจ้งปศุสัตว์อำเภอตอนกลางคืนนั้นเลยครับมาดำเนินการแก้ไขโดยท่านปศุสัตว์อำเภอและทีมงานนะครับเข้าไปที่โรงงาน ผมไม่เคยละเลยปัญหาชาวบ้านเลยครับและผมก็ทราบดีว่ามีปัญหานี้มาผมก็บอกว่าท่านปศุสัตว์อำเภอครับเข้าไปดำเนินการแก้ไขโดยเร็วท่านปศุสัตว์อำเภอประสาน สาธารณสุขอำเภออบตที่เกี่ยวข้องเพื่อเข้าไปดำเนินการ ครับตอนนี้ปัญหาเนี่ยมันไม่ได้เกิดมาแค่นี้ครับมันเกิดมานานแล้วผมก็พยายามแก้ปัญหาให้อยู่นะครับ ตอนนี้ทางโรงงานเนี่ยรับปากว่าจะดำเนินการแก้ไขปัญหาให้ภายในกี่วัน ครับ ทางโรงงานว่าไงครับ ครับ ตอนนี้วันนี้เนื่องจากว่ามีการร้องเรียนอีกหลายๆช่องทาง ทั้ง Facebook ทั้งสื่อออนไลน์ต่างๆเนี่ยผมก็ลงมาดูครับไม่ได้ละเลยพวกท่านเลย นี่ผมวิ่งงานเสร็จผมรีบมานะครับผมบอกตรงผมไม่เคยละทิ้งท่านเลย ขอให้ท่านเข้าใจมุดมีการต่อใบอนุญาตต่างๆนะครับจะไปดูอย่างเข้มคุกเข้มงวดเลยนะเนี่ย
ช่วยชาวบ้านหน่อยครับนาย
ช่วยอยู่แล้วครับไม่ถ้าไม่ช่วยวันนี้ผมไม่มาอ่าผมพูดพวกท่านเลยวันนี้มีการบันทึกเทปด้วย
ขอโทษค่ะ
นะครับถ้ามีการดำเนินการของทางบริษัทเนี่ยผมจะให้ทางปศุสัตว์เนี่ยเข้าไปดู เป็นวงจรของแมงวันเนี่ยมันน่าจะหมดประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า วัน และท่านลองดูว่ามันจะดีขึ้นตามที่ทางโรงงานว่าไหม ถ้ายังไม่ดีขึ้นผมจะไปลองเข้าไปดูและก็ไปวางมาตรการตอนนี้รอบนี้ผมไปดูเองและผมใช้ผู้ตัวแทนพวกท่านเนี่ยที่มีรายชื่อเนี่ยเข้าไปดูกับผมด้วย ดีไหมครับ อ่าพวกท่านได้ไปเป็นพยานว่าพวกเจ้าหน้าที่อย่างพวกผมเนี่ยเข้าไปดูแล้ว โอเคไหมครับ ครับอันนี้ถือว่าแฟร์ๆนะครับวันนี้ผมมารับฟัง แล้วก็ช่วยกันแก้ปัญหาครับเพราะตอนนี้เราอยู่ร่วมกันอยู่แล้วยังไงก็ได้ ให้พวกท่านพอใจและแมงวันลดลงผมเข้าใจครับปัญหาเนี่ยมันไม่ได้เป็นเฉพาะที่นี่ตอนนี้เนื่องจากเข้าหน้าฝนแล้วเป็นทุกที่ครับ ครับ แต่อาจจะไม่ได้มากอย่างที่ท่าน ที่ท่าน ให้การหรือว่าให้สื่อมวลชนถ่ายภาพไป
ที่นี่เหมือนผึ้งไม่ใช่แมงวัน
อ่าเข้าใจครับผมเห็นแล้วผมเห็นภาพตามสื่อแล้วแหละ ครับอ่าพี่บรรยงนั่งได้ครับ อ๋อมีท่านอื่นไหมครับโอ้สามารถโทรได้เลยครับ เชิญมาได้ตลอดเวลาเรียกมาได้เลยเอาอย่าใช้คำว่าเชิญเลยเรียกมาครับมาช่วยแก้ปัญหาให้ชาวบ้านเนี่ยผมเต็มใจอยู่แล้วและยินดีด้วย
หายเนี่ยมันยังมีอยู่
นะครับตอนนี้วงจรชีวิตของแมงวันเนี่ยเมื่อกี้ผมถามท่านปศุสัตว์แล้วประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า วัน ครับ ถ้า มี อ่าถ้ายังมีแมงวันอยู่เนี่ย ตอนนี้ทางโรงงานไม่มีไก่เลยใช่ไหมครับ ตอนนี้ถ้าจะเริ่มประกอบกิจการในครั้งใหม่เนี่ยก็ต้องดูครับ
ใช่ครับ
ครับตอนนี้อำนาจของแต่ละส่วนราชการก็ต่างกันอย่างท้องถิ่นเนี่ยมีอำนาจในการพิจารณาออกใบประกอบกิจการที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพ ถูกไหมครับก่อนทำงานโรงงาน ก็จะพยายามประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและสุดท้ายก็มีพรบการสาธารณสุขครับเป็นหน้าที่ของอบตด้วยและของสาธารณสุขอำเภอด้วยที่จะเข้ามาดู เพื่อแก้ไขปัญหาเรื่องเหตุรำคาญ หรือว่าสุขลักษณะต่างๆของพวกเรา โอเคไหมครับ
สิ
แจกแจงหน่วยงานแต่ละหน่วยงานว่ามีอำนาจหน้าที่อย่างไร
ความหมายไปแล้วเนี่ยมันเกิด
ก็ท่านก็พยายามนี่ครับผมพยายามเอาหน่วยงานที่เกี่ยวข้องครับมาตรวจสอบเพื่อไม่ให้มีเหตุเช่นนั้นอีกพยายามก่อนว่าเราจะแก้ไขปัญหาแบบนี้แล้วมันได้หรือเปล่าท่านชื่ออะไรลุกขึ้นเลยครับ
ชื่อเอกพิสรนินชาติ
อะไรนะครับ
เอกพิสรนินชาติครับ
อยากทราบว่าไก่ที่ว่า ตายสองแสนกว่าตัว ท่านกำจัดหรือว่าท่านดำเนินการอย่างไรครับผม และความทางความครับ
อันนี้เดี๋ยวผมให้ทางท่านปศุสัตว์ อำเภอชี้แจงครับ
บริษัทเป็นผู้รับผิดชอบนะในเรื่องของการดำเนินการเองโดยมีการฝังกลบในฟาร์ม นะครับมีการใช้แมคโครฝังกลบการใช้ มาตรฐานในการฝังกลบของบริษัทที่กำหนดไว้นะ
ความทราบว่าจุดที่ฝังเนี่ยครับ ขนาดเนี่ย มันเป็นต้นเหตุของการเกิดแมงวันนะครับ
เนื่องจากปริมาณจำนวนมากครับนายการตายสะสมในฟาร์มการวิพากษ์ของฟาร์มต้องเรียนพี่น้องประชาชนก่อนนะครับว่า ฟาร์มแหลมทองอยู่เมื่อสักครู่การวิพากษ์เขาเนี่ยต้องเห็นใจเขาว่าเขาเป็นฟาร์มเก่า นะการดำเนินการโดยเหตุฉุกเฉินเนี่ยเขายุ่งยุ่งวุ่นวายพอสมควรผมฟังจาก ทางสัตวาทางสัตวแพทย์หรือผู้มีอำนาจของฟาร์มได้อธิบายนะครับ การเอาสัตว์ออกแต่ละครั้งเนี่ยมันไม่ใช่ใช้เวลาแค่วันสองวันเสร็จนะฮะมันใช้เวลาหลายวันกินหรือแมลงสะสมมีแน่นอนความเน่าของซากก็มีแน่นอนครับท่านต้องเห็นใจฟาร์มสองชั้นน่ะ เลี้ยงเล้าหนึ่งก็สองห้าหกหมื่นตัวนะฮะอันนี้เป็นความที่หนักหน่วงเหมือนกันที่เขาต้องดำเนินการเก็บซากให้เร็วที่สุดอันนี้ต้องยอมรับว่าการเคลื่อนย้ายซากเนี่ยมีความทุลักทุเลแต่ความที่วันที่ท่านนายอำเภอนำเรียนผมท่านนำเรียนท่านนายอำเภอรวม
เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะให้ทางปศุสัตว์อำเภอครับให้ทีมงานไปดูอีกทีนะครับว่าจุดที่ กำจัดไก่เนี่ย มันมีกลิ่นหรือแมงวันหรือไม่หรือไม่นะครับเดี๋ยวผมแจ้งให้ทางปศุสัตว์อำเภอกับทางอบตไปดูแล้วกันครับถือว่า เพื่อว่ามันเป็นจุดหรือว่ามันเป็นอะไรที่ทำให้เกิดแมงวันนะครับ
ที่โกชาติครับหมู่เอ ร้อยสิบห้าหมู่สาม
ตำบลครับ
ตำบลสองคลองครับที่นี่แหละครับ ตอนนี้สรุปเลยครับวิธีการจัดการยังไงให้ชาวบ้านเขารู้เลยว่าเออ วิธีการจัดการมันจะได้ไม่มีเลยอ่ะ ให้สรุปเลยให้ท่านสรุปเลยครับ ให้ท่านสรุปเลยครับกับ ผู้จัดการของบริษัทอ่ะ
ครับถ้าวันนี้ทุกท่านไม่มีอะไรแล้วผมขออนุญาต ก็ปิดประชุมนะครับและมีอะไรเดี๋ยวก็สื่อมาทางผู้ใหญ่บ้านกำนันหรือว่าโทรหาผม
ครับวันนี้เอ่อจากปัญหาความเดือดร้อนของชาวบ้านเกี่ยวกับเรื่องแมลงวันครับที่มากวนเนี่ยณตอนเนี้ยทางอำเภอได้มีการสั่งการอะไรบ้างที่ให้เข้าไปดูแลชาวบ้านในพื้นที่
ครับคือวันนี้ครับได้รับแจ้งจาก ทางพื้นที่ครับว่า ให้มารับฟังความคิดเห็นชาวบ้านในการแก้ไขปัญหา ซึ่งปัญหาเนี่ยครับผมได้รับทราบปัญหามาตั้งแต่เมื่อกลางเดือนพฤษภาคมสองห้าหกแปดเนี่ยครับก็ได้สั่งการตั้งแต่วันแรกเลยครับให้ทางปศุสัตว์อำเภอครับ ลงพื้นที่เพื่อมาดู เรื่องของแมลงวันและก็ไก่ตายครับซึ่งท่านปศุสัตว์อำเภอและก็ทางสาธารณสุขได้เข้ามาดูรวมถึงองค์กรปกครองท้องถิ่นด้วยครับ แล้ววันนี้ครับก็ มารับฟังปัญหาของชาวบ้าน ก็พยายามจะหาทางแก้ไขปัญหาให้ครับ ในเบื้องต้นครับพรุ่งนี้ผมก็ได้มอบหมายทางท่านปศุสัตว์อำเภอ ทางองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นครับ ทางอบต ร่วมกันไปแก้ไขปัญหาว่าจุดที่มีการฝังไก่เนี่ยครับ มันเป็นเหตุให้เกิดแมลงวันหรือไม่ ส่วนในระยะยาวครับก็จะดูตั้งแต่เริ่มเลยครับว่าการลงไก่มาเนี่ยเราจะมีมาตรการอย่างไร เพื่อจะไม่ให้มีแมลงวันหรือ ทำให้มันถูกสุขลักษณะครับ
ก็คือแปลว่าจะดำเนินการแก้ไขเบื้องต้นในปัญหาที่ว่าไก่ตายก่อนใช่ไหมครับแล้วก็จะแก้ปัญหาที่สะสมมานานเกี่ยวกับแมลงวันที่ไม่เคยหมดไป
ครับ ครับเพราะตอนนี้จริงๆแล้วปัญหาแมงวันเนี่ยมันมีสั่งสมมานานแล้ว แต่วันนี้ทีมของ พวกเราเนี่ยครับจะแก้ไขปัญหาให้แล้วเสร็จโดยเร็วครับ ก็อาจจะต้องใช้เวลานิดนึงครับ
แล้วในส่วนนี้ทางโรงงานนี่ได้มีให้ความร่วมมือหรืออะไรยังไงบ้างครับ
ก็ทางโรงงานถ้าเราเข้าไปตรวจสอบเนี่ยครับและให้แก้ไขอะไรโรงงานก็พยายามดำเนินการตามข้อเสนอแนะของทางราชการครับ
หากการแก้ไขไม่เป็นไปตามที่เราตั้งใจอย่างเงี้ยมีแนวโน้มสั่งปิดโรงงานเพื่อปรับปรุงให้สำเร็จไหมครับ
ก็ขั้นต้นครับวิธีการที่จะบังคับใช้กฎหมาย เราต้องมีคำสั่งเป็นขั้นเป็นตอนครับตั้งแต่มีการตักเตือน สั่งให้ดำเนินการแก้ไขแล้วไม่ทำอันนั้นก็ต้องใช้มาตรการตามกฎหมาย จากเบาสุดไปถึงหนักสุดครับผม
ก็คือเราก็ไล่ตามตามลำดับ
ครับ เป็นตามขั้นตอนครับ